ก่อนอื่นต้อง กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้เอา ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ เป็นพระนิยม นะครับหล่อโบราณนะครับ เป็นพิมพ์ชาวบ้าน อิคิวซังแล้วก็ เป็นพิมพ์นิยม นะครับมือรองนั่ง ทั้งคู่เลยนะครับเป็นพิมพ์นิยมมือรองนั่งทั้งคู่เลยความแตกต่าง ของพิมพ์นะครับนะฮะ ให้ดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมนะครับ องค์แรกกันนะครับเป็นอันนี้เป็น รูปหล่อโบราณนะครับรูปหล่อโบราณ นะครับพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ สมัยก่อนนี่เขาจะเรียกพิมพ์นิยมมือรองนั่ง นี่ครับนี่ครับนี่ ครับ หล่อโบราณนี้ต้องมีรอยพุนรอยพุนรอย นะครับรอยพุนรอยขี้เบ้านะครับ ขี้เบ้า นะครับ นี่ครับรอยพุน องค์นี้สภาพนะครับโดนล้างมา ครับโดนล้าง โดนล้าง ครับแต่ยังพอมีขี้เบ้าติดอยู่นะครับ ติดอยู่นะครับ เป็นพิมพ์นิยมมือรองนั่งหลังๆมานี่เขาก็ จะมาเรียกหน้าท่านจะเหมือน EQ นะครับเหมือน EQ เขาจะมาเรียกพิมพ์นิยม EQ นะครับ รูปหล่อโบราณนะครับนะ สมัยก่อนนี่เล่นหลักแสนนะครับเล่นหลักแสน นะครับหลักแสนเลยนะครับ นี่ครับต้องมี ตะไบนะครับนี่ตัดช่อแบบนี้นะครับคนใหญ่นะครับ นะฮะคนใหญ่นะครับ องค์นี้สภาพ โดนล้างมานะครับ นะครับ ดูเนื้อครับเหลืองอมเขียวนะครับ นี่เนื้ออันนี้พุนๆนะครับ นี่ครับ สันนิษฐานว่า ทันหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ สันนิษฐานว่าทันหลวงพ่อเงินนะ ฮะ บางท่านบอกทันหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับนะ นี่ครับริ้วจีวรนะครับ นี่ จริงแล้วพระน่าใช้มากครับน่าใช้ ค่อนข้างหายากแล้วครับพิมพ์นี้นะ ก็ จะเหมือนปืนแตกนะครับอยู่รุ่นหนึ่ง นะครับปืนแตกนี่มีทั้งหมด11พิมพ์นะครับ จะไป เหมือนอยู่พิมพ์หนึ่งนะครับเหมือนอยู่พิมพ์หนึ่งนะครับคล้ายๆ นะครับแต่ให้ดูลักษณะนะครับ ดูลักษณะ ผิวพรรณ นะครับคล้ายๆนะครับ แต่แยกแยะได้นะครับแยกแยะได้ นะครับ นี่โอเค เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกองค์หนึ่งเป็น พิมพ์นิยมนะครับมือรองนั่ง นะครับ นี่ นี่นะครับเนื้อหาดูครับ ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนี่ออก ยุคเดียวกันนะครับออกยุคเดียวกัน นะครับเนี่ย รอยหล่อไม่เต็ม นะครับขี้เบ้านี่ นี่ครับ มือรองนี่จะไม่มีจุดตรงนี้นะ จะเรียบเนี่ย จะไม่มีจุดนะครับ มือรองนั่งนี่จะไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นมือรองนั่งจะมีนะครับ ขี้เบ้านะครับนี่ครับตะไบต้องมีนะครับ ตะไบเบอร์เดียวกันนะครับ ตะไบครับการหล่อ ครับการหล่อนะครับ พระองค์นี้แท้ทั้งคู่ครับแท้ทั้งคู่ นะครับนี่ ริ้วจีวรนะครับ ริ้วจีวรนี่ ผมบอกเลยว่า พระหลวงพ่อเงินเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยสร้างกันแทบทุกปีนะครับแล้วก็หลายวัดด้วย สร้างหลายวัดด้วยนะครับนะ มาสร้างเทมาให้หลวงพ่อปลุกเสก นี่ครับนะมีเม็ดกรวดเม็ดทราย นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบ เนื้อให้ดูนะครับว่ามันใกล้เคียงแค่ไหน นี่ผมจะเปรียบให้ดูนะครับนี่ พระประมาณยุคเดียวกันนะครับนะยุคเดียวกันนะครับ นะยุคเดียวกันนะครับ นี่ ดูเนื้อครับ ดูโลหะ เนี่ยดูโลหะ ถ้าคนเล่นพระเป็นเนี่ย นะครับไม่ต้องให้ดูมากเลยนะครับนะเนี่ยให้ดู คือเขามองสีมองโลหะก็รู้เรื่องเลยครับนะ รู้เรื่องนะครับรู้เรื่อง นี่ครับรอยตะไบ นะครับออกเบอร์เดียวกันนะครับดูก้น นะครับ ก้น นะครับ เนี่ยครับใครอยากได้ผมบอกก่อนนะ อันนี้ผมมีองค์เดียวนะครับ EQ เนี่ยครับมีองค์เดียวนะ มีองค์เดียวนะ EQ มีองค์เดียวนะ พิมพ์นิยมเนี่ยผมมีหลายองค์ นะครับมือลองเนี่ย สันนิษฐานว่าทันหรือไม่ทันนี่นะครับผมไม่ได้ไปเกิดอยู่ตรงนั้นนะต้องบอกก่อนนะครับ นะแต่ พระเนี่ยยุคเดียวกันนะครับ สันนิษฐานบางท่านก็บอกว่าทันหลวงพ่อเงิน นะครับแต่อยากให้ดูองค์นี้ องค์มือรองนั่งองค์นี้นะครับ โลหะเดียวกันนะครับ สีโลหะเดียวกัน นะครับนี่ นะครับ นี่ นะครับ ครับนี่ให้ดูนะครับผมเป็นเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนะมาให้ชมกันนะครับ นี่ นะครับนี่ โอเคนะครับ ก็ ช่วยแชร์นะครับช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับโอเคนะครับผมสันบางคลานวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ